สวัสดีครับ PEEPO เองครับ นี่จะมาทำไก่อบฟางนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาซื้อไก่กันก่อนนะเราจะไปซื้อไก่กันในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ผมเอาสกายไลน์มาคันตูดมาที่สันแห่ลงรถสปอร์ตมาเลยเนี่ย อืม อ่ะ ไปถ่ายมาด้วย ลืมดับดับรถแล้วเบยจะสตาร์ทติดมาเนี่ยนะ เออสตาร์ทไม่เลยกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว Nope. เออติดต้องติดรถไว้ ไก่มีก่อนวันนี้ ไก่มามี
แม่มเริ่มหรือมี
กะบะมีกะ
แบ่งเดียว
ฮะ เดี๋ยวไปพอแม่เมยก็ได้ไป location แรกนะมาตลาดแต่ไม่มีไก่เลย ถาม
เล่นเยอะ
ไก่ มีไก่ก็
ไก่เลยมีสองขาไอ้เป็นตัว
กะโตบะมีแล้วกะ
ปิดโตมีมิ้วลงโซกินมันจะนี่ยัก
กะก็แค่ได้เอาไปอบฟางอ่ะสักสองตัว
เออเดี๋ยวลองโทรหาดิยักลงโซกินอ่ะเดี๋ยวกันเด้อ
ครับเดี๋ยวจะจอดรถกัน
เนาะเอาฟางก็เอาใส่ฟางอะกะเอาใส่ปี๊ดมันเอาใส่ปี๊ดด้วยลูก
นะ
เอาใส่ปี๊ดอะกะ
เป็นได้ฮะ
เออมันเอาฟางกับมันเอาใส่ปี๊ดกะเอาใส่
อ๋อเออแม่ละเปิ้นเอาเปิ้นเปิ้น
โอ้แม่กะใส่เลย
เปิ้นเอาปีดครอบเนาะ
น้องนั่นก็ไอ้น้องนั่นมัน
ตอนนี้เรามา ร้านที่สามนะไก่หมดครับ อันนี้คือพอเอาเอาเอาอันนี้คือพออันตากล้อง อันนี้คือที่นั่งรถเอาผมที่มี อันนี้ไม่ก่อน อ่าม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 าครับครับครับ มีไก่เมืองก่อ เออกะ ไก่ไทยเหรอ มี มีขาโอ้ใครได้ตั้งตัวอ่ะไปยังไป ไปไปตีสุดท้ายแล้วถ้ามีก็จะเป็นเมนูแล้วนะ คือผมเนี่ย เมื่อเมื่อกี้เราไปตลาดหน้าวัดเนาะ หน้าวัดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปตลาดในหมู่บ้านอีกที่หนึ่งก็มาร้านในหมู่บ้านที่หนึ่งก็มาตลาดอีกหมู่บ้านที่สี่ที่แล้วนะหาไก่เนี่ยโอ้ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเจอบ้านไหนเลี้ยงไก่เนี่ย พอเด้อพอเด้อเดี๋ยวบ้านไหนไก่รุดมาเนี่ยเซ็ตแน่ เออครับโจรกะ สร้างสถานการณ์เนาะครับ แต่งเป็นโจรไก่ดิ Nope. ถ้าไม่มีเนี่ยผมจะไม่ทำแล้วนะวันเนี้ยไก่เนี่ยโอ้ยแค่หาไก่นี่ยังไม่ได้ด้วย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายกันที่ที่ที่ห้าก็จะมีไหมครับมาเลย ไปเลยเราถึง หน้าบ้านคนขายไก่แล้วมาถึงที่เลยเนี่ยฮัลโหล อยู่ก็ นั่นมีมาหัน เออ
เนาะ รู้สมคิดมีไก่ก็ ไก่สักตัวสักโลป่ายเนี่ยมีกครับ
สักกิโลป่า ตอนนี้มันยังมีในไก่ไก่หมาน่ะ ไก่ยังหมากับเตี้ยเราคำเราบนไหนมา
กะ โอ้ มันก็มืดนะกะ
ห้าโมงปลายหกโมงนึงอะ
กะ เออ อันเป็นยัง อันยังเด้อ เดี๋ยวไปเอาไก่นี่ก่อนก็ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่มีไก่ใหญ่ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กันแล้วสี่โมงสี่โมงไอ้หกโมงสี่โมงสี่สิบ
ตั้นก่อนฮะ
จะได้กินไหม จะได้เราจะได้กินไหมครับเนี่ย ก็มาบ้านลุงเมื่อกี้ละ ก็อย่างที่ลุงบอกนะครับถ้ารอไก่ไก่จะมาห้าโมงกว่าหกโมงก็วันนี้ไม่ได้กินแน่นอนตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบละเดี๋ยวผมต้องเตรียมมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันกินมันจะมืดก่อน มาเราจะไปร้านสุดท้ายท้ายที่สุดละนะถ้าแถวนี้ไม่มี นะครับผมก็จะจบคลิปนี้เท่านี้แหละไม่มีไก่มาทำละจบวันนี้ <laughs> แต่ถ้าได้ไก่มา ก็จะทำไก่กันต่อนะแต่ขอเราไปซื้อร้านร้านใหญ่ก่อนในหมู่บ้าน ไก่ก่อน ไก่เมืองอ่ะ รับพอดีเนี่ย ไก่อบฟาง ไปจ่ายสตางค์ ร้อยหกสิบ อ่ะ <laughs> ได้ไก่แล้ว ได้ไก่แล้ว มามาลุ้นไอ้ ว่ารถจะสตาร์ทติดก่อน มาแล้วเลย Nope. ไปเรียบร้อย รถดับ
มีอย่างจ้ำมือ
ชีวิตที่มันง่ายไม่ใช่ชีวิตแล้วมันนา นาดับรถเออตอนนี้นะรถดับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็ต้องทำการ หาคนมาจูนรถ เมื่อกี้ลองสตาร์ทเล่นตอนนี้รถติดแล้วโอ้ยไปเราไปต่อแล้วกันโอ้ รถติดแล้วทุกคน มาเรากลับรถกันตรงนี้เลย นึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้วไม่เหงื่อแตกเลย อ่ะตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ไก่มาแล้วสองตัวนะไซส์กำลังดีเลยอย่างที่ต้องการไปเลยนะครับนี่ไก่ที่ซื้อมาจากเมื่อกี้เนาะสองตัวร้อยหกสิบบาท ตัวละแปดสิบบาทนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปรุงอาหารเราก็ต้องล้างไก่กันก่อนนะครับ ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีกระเทียมนะครับกระเทียมกระเทียม เม็ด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 ผักชีนะครับเม็ดผักชีแหม เชื่อผมกะว่าผมทำเป็นกะมาเราจะมาโขกอันนี้ให้มันเข้ากันก่อนใส่ลงไปนี่เนาะ นี่นี่เนาะ เออเขาต้องเออเขาต้องอันนี้ก่อนกะเขาต้องโขกนี่ก่อนกะไม่ก่อน โขกละเอียด นะครับ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่ซอสก่อน คนถ่ายนี่คนถ่ายนี่ลุ้นด้วยนะ ลุ้น ลุ้นไปตัวเหตุลุ้น น้ำมันหอยมันมีไงก็เปิดมาใส่อ๋อนี่เหรอ น้ำมันหอย พอดีพอดีที่บ้านจะมีการก่อสร้างตอน นี่เนาะ
รสดี
รสดี หัวใส่ไปอ่ะ นี่ ซีอิ๊วขาว อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะน้ำมันหอยนะสีวินักไว้ อ่าใส่ นะ ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆถ่ายซอยใกล้ ซอยอะไรซอยใหญ่
หอมดิบางๆ
อ่าบางๆเนาะ อ่าบางๆปี อ่าอากาศจะใหญ่หน่อย ใส่เนี่ยใส่ซูมดูซูมดูซูมดูเดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้าแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืม อ่าถูถูถู นะครับถูให้มันเหมือนเราเหมือนเราถูสบู่ครับ เครื่องเครื่องเครื่องส่วนผสมอ่ะมันจะได้เข้าไปถึงเนื้อหนังก็ตบไปด้วยให้มันเข้าไปนี่เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้อ่ะครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่เราหมักไก่เนี่ยเราผมก็ต้องผมก็ต้องไปหาพวกกองฟางเตรียมของที่จะไปเผานะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไก่ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะต้องขุดหลุม แล้วก็เอาไก่อะ เสียบกับขวดนี้ เนาะเรามาขุดหลุมหลุมมันก่อน ขุดหลุมต้องให้ให้เท่ากับตัวปี๊บเนี่ยเดี๋ยวขอกะก่อนมากะก่อนนะ เซียนอย่างเราเราทำได้อยู่แล้ว นี่กะ มา เดี๋ยวไก่ไม่โดนขี้ดี
กบเลยดินกบเลย
นี่เนาะ คนมันเก่งอ่ะ คนมันเน็ตอ่ะ เอา <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมทีนี้เราเราก็เตรียมเตา ปิ้งไก่ละ
ล้างขวด
นอกจากจะได้โปรตีนจากเนื้อไก่แล้วเราก็จะได้สนิมจากปี๊บด้วยโอ้พอดีเลยเนี่ยเนาะโอเคเนาะ อ่าโอเคนะครับผม ทีนี้เราก็เหลือแค่เอาไก่มาใส่ละนะครับไปไปเอาไก่มาใส่ดีกว่าได้แล้วมั้ง อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นวิธีการ อ่าวิธีการขอกองฟางนะครับ คือกองฟางอันเนี้ยมีเจ้าของนะ มีเจ้าของแต่เดี๋ยวเราเราจะไปขอเจ้าของเขา เออ ขอเฟืองเลยเด้อ เอาเลยอ่าโอเคนะเจ้าของเขาให้ตอนนี้เจ้าของเขาให้นะผมผมขอไปละ นะครับ ก็ไก่ตัวหนึ่งก็น่าจะใช้ ดูน่าจะไม่พอ อ่ะ น่าจะไม่พอ ก็จะว่าให้ก่อนนะ ฮะ พอแล้วเนอะทำบ้านกันเนอะ ใครมาลักเฟืองครับ อย่างนะถ้าเอามาขนาดเนี้ย ถ้าไม่ไหม้ก็ อ่ะ แล้วก็เตรียมของไว้เสร็จแล้ว นะครับ ไปเอาไก่ดีกว่าไป อ่ะตอนนี้ไก่เราก็ได้ที่แล้วนะครับ อ่าไอที่ไอที่มาไก่อ่ะโดนมันโดนผ่าออกมาใช่ไหมครับเราก็ต้องมัดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวพอมันสุกอ่ะมันจะอ้าออก ล้างขวดก่อน
มีตัวกัน
อ่ะตัวไหนก่อนนี่ตัวนี้ดีกว่า อ่ะอันดับเราก็เสียบไก่ลงไปอย่างนี้นะครับ อ่ะใกล้มามันโอ้มันเสียบไปได้เลย
นี่ก็เอาแล้วพอแล้ว
อ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
กดตรงๆเอาดินเข้าห้องอย่างนี้
ฮะ อ่ะ เดี๋ยวขี้ดินท้องก่อนเดี๋ยวดินรองนะครับต้องดูว่าเดี๋ยวมันจะล้มได้อ่ะโอเค ปี๊บ อืม เอาปี๊บคุม เอาดิน อุดไว้รอบๆนี้ นี่เนาะ อย่าอย่าให้มีรูรั่วนะ ไม่หรอก เราก็เอา ฟางมายังไงดีเอาหักก่อนแล้วกัน จะอีกเหรอ่ะ
อืมล็อกเลย
อีกอ่ะ
เลยสีด้าน
นี่นะเราก็จะแบ่งใส่นี้ครับ คุณต้องเชื่อผมกันว่าผมทำเป็นนะแต่ผมแกล้งทำไม่เป็นมาได้นะ เออ มันยังอี้นะ มา เอาละ โอ้ขันเบย เราก็จะ นะฮะ ใส่ไป แล้วก็จะทยอยเติมไปร้อนมากเลยตอนเนี้ยก็ทยอยเติมไปอย่าเติมเยอะนะถ้าเติมเยอะเนี่ยเดี๋ยวไก่มันจะไหม้ได้นะครับเราก็ต้องกะเอาว่า มันมันได้ไหมมันหรือว่ามันยังไม่ได้นะฮะ
มันต้องเน้นทางบน
นี่ตอนข้างนี่ตอนข้าง อ่าได้ยินเสียงล่ะ มันคือเสียงมันยัง
ปิดปิด
อ่าปีบมันมันฮ้อนเนาะ ฮ้อน สุกอยู่ก้า ทุกคนคิดว่าผมจะทำสุกหรือไม่อะ เรามา เรามา เรามาทายกันมาว่าผมจะ ทำได้ออกมาใช้ได้ไหม ผมว่าผมจะเผาหมดนี่นะ ก็น่าก็น่าจะพอดีนะ ให้ฟางอ่ะมันมันเย็นนะครับมันเซตตัวก่อน ให้ข้างในเนี่ยข้างในปี๊บเนี่ย มันเกิดปฏิกิริยา อะไรก็ไม่รู้แหละนะทางวิทยาศาสตร์ นะครับ นะครับนี่เราก็ มาเอาอีกชุดหนึ่งนะครับมาเอาอีกชุดหนึ่ง อันนี้ขอเจ้าของเขาแล้วเนาะไม่เป็นไร อันนี้ขอเขาแล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่กับ ผู้ช่วยนะครับผม เอ อี ทุกอย่าง นี่นี่ดูเซียนเนี่ยดูเซียนเขาทำกะเซียนเขาทำอย่างนี้ มันจริงมันหอบแบบผมนะไม่ได้นะ ทำอย่างนั้นนี่มันมันผิดหลักนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเซียนก่อน เดี๋ยวเราจะไปอบกันอีกตัวหนึ่งต่อนะครับแต่ว่า ตัวเนี้ย ยังไม่รู้ยังไม่รู้ผลเลยนะ ว่า ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ แต่ผมคิดว่า ระดับผมแล้วเนี่ย มันต้องได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเขี่ยฟางออกนะครับผมแล้วก็ดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงโอ้มันยังร้อนโอ้ มันยังมันยังร้อนอยู่เลยนะเห็นไหม มันยังแดงๆนะต้องแบบระวังนิดหนึ่งนะครับร้อนมาก
เอาไปไกลก่อน
โอ้ร้อนเลย หนึ่งสองสาม ลีลาน่าเกินเอาใหม่ใหม่ครับก่อน มา หนึ่งสองสาม ไอ้ยามาดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่ะมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ากล้องฝั่งนี้ นะครับนี่นะครับ ผลงาน ธรรมดาสักที่ไหนเห็นไหมไก่สุกนะครับหอมแบบกำลังพอดีเลย นะหอมแบบกำลังพอดีมาก แล้วเขาจะเอาขึ้นมาจากไหนอ่ะเขาเอากำขึ้นเอาไว้อ่ะ นี่เรายังมีใบนี้ต่อ จะหยิบไก่ขึ้นมา มามาดูใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ ได้ทางเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่จานแล้วก็เอาไปกินกันดีกว่านะครับอันนี้เราจะอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองที่สองวันนี้กินสองตัว
เรานี่ขอหกเนี่ย เน้นทางข้าง
เน้นด้านข้างนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมันจะร้อนกว่า เราก็จะมาเน้นด้านข้างเอา อ่ะนี่นะ มาเผาต่อเลย วางเพลิงวางเพลิง เหมือนเดิมนะครับก่อนเหมือนเหมือนเหมือนตัวก่อนหน้านี้ระหว่างที่เรา เผาไปเนี่ยเราก็จะทยอยเติมเติมฟาง จนกว่าไก่จะสุกนะครับเราได้แล้วตัวหนึ่ง หอมหอมเลย นี่นะ แบบอารมณ์สุนทรี แกะนี่ไงมาหันมาพอทางนี้ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะทุกคนแต่มันร้อนมากนะอ่ะน่องเนี่ย อืม อร่อยครับเหมาะอืมอืมโอ้ลำฮ้อนฮ้อน โอเค ครับจบเดี๋ยวไปรอดูอีกตัวหนึ่ง
มือล้างมือก่อน เออ เกือบเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ยะ อ่ะซูมดู อ่ะซูมดู นี่นะครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ควันเข้าตาแสบนิดหน่อย ตัวนี้จะสวยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ โอ้ฮ้อนเบย กำผมได้แล้ว โอเคนะครับผมสองตัวป่ะเดี๋ยวเราไปลองเดี๋ยวเราจะลองให้ทีมงานเราเนี่ยกินแล้วลองรีวิวกันดูนะว่าผ่านไม่ผ่านนะครับไป
เอามามาพี่น้องบ้านนี่ มากินไก่อบฟางนี่ไก่อบฟางสูตรอีสานมันเฮาสูตรดั้งเดิมแม่นบ่
แม่นกะเนี่ยสูตรแบบของแต้เลยเนี่ย
แต่กะ
แต้กะ
เอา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 บิดเลยเหรอบิดบิดเลยวะบิดเลย
เอาเลยกะ
เอาเลยดิแม่นอีหลีดิลูก
โอ้แม่แม่น
นี่จ้า วันนี้สัตว์ก้อนละบาทเนี่ย โอ้โห ตีนเตะปาก ตีนไก่เตะปาก
ล้ำก่อนล้ำก่อน
แซ่บ
อ๋อ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นะ มา อืม
เอาปีกเลยปีกปีก
พ่อเราทำแบบนี้เหรอพี่พ่อเคยดูคลิปก่อนที่มันเนี่ย อืม โอ้เหมาะกะ เนี่ยเหมาะ
แซ่บแซ่บบ่แม่นเหมาะแซ่บ
อืม อืมอืมเหมาะ
นุ่ม
อ่า
เหมาะเหมาะแต่กันผ่านผ่านอืม
อืม จะร้อนแม่มันร้องอ่ะ
อืม อืมอืม
มาแม่มันร้องกินพ่อเอาร้องพ่อผ่านพ่อ นะ
อืม
อ่ะ
ขออนุญาตชิมครับขออนุญาตชิม
มา มาคนงาน
อืม
อืมลืมลืม
อืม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 เอานี่กัน
นั่น
พอแล้วกินไปกินไปแล้ว
เฮ้ยยังอ่ะ เอาอีนี่ก็กินอีกอ่ะสิกินอีก
เออเดี๋ยวก่อนกัน
มันยังไม่ได้เลย
อ่านี่นะครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเมนูไก่อบฟางสูตรโบราณนะครับเพิ่งคิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าหาก่อนว่าผมชอบเรื่องอะไรเดี๋ยวผมมาทำเรื่องนั้นเองแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผมวันนี้PEEPO ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับดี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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ